Why you still looking at me? Why
ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ภาษาไทยกับครูเกมเข้าสู่ในตอนที่ สิบสี่ แล้วนะครับในตอนนี้นักเรียนจะได้คัดพยัญชนะตัวไหนบ้างแล้วก็ได้อ่านสระตัวไหนบ้างนะครับติดตามชมภายในคลิปได้เลยนะครับ เข้าสู่ในช่วงที่หนึ่งช่วงของการอ่าน เข้าสู่ในช่วงของการอ่านนะครับวันนี้เรามีตัวสระเอือแล้วก็สระเอือนะครับเป็นสระเสียงสั้นแล้วก็เสียงยาวเหมือนเดิม เนาะ อ่ะมาดูกันตรงที่ตัวสระเอือก่อนนะครับ สระเอือจะผสมไปด้วยสระเอ สระอือออ่างแล้วก็ตัวสระอะนะครับ เป็นสระเสียงสั้นนะครับแล้วก็สระเอือมีความพิเศษตรงที่ว่า ไม่มีคำที่มีความหมายในภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอือทั้งหมดห้าคำก่อนเนาะ คำที่หนึ่ง อ่าคำที่หนึ่งมีตัวบอใบไม้บอใบไม้ออกเสียงว่าบอสระเอือออกเสียงว่า เอือ รวมกันเป็นบอเอือเบื่อ ตัวต่อไป ตัวกอไก่กอไก่ออกเสียงว่ากอสระเอือออกเสียงว่า เอือ รวมกันเป็นกอเอือเกือ ตัวที่สาม ตัวที่สามเป็นตัวผอพึ่งผอพึ่งออกเสียงว่าผอ สระเอือออกเสียงว่าเอือ รวมกันเป็นผอเอือเผือ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่มีตัวสอเสือนะครับสอเสือออกเสียงว่าสอ สระเอือออกเสียงว่าเอือ รวมกันเป็นสอเอือเสือ ตัวที่ห้านะครับเนื่องจากไม่มีคำที่มีความหมายในภาษาไทยนะครับ ก็เลยครูเลยยกตัวอย่างคำนี้มาเนาะ ตัวที่ห้ามีตัวออ่าง นะครับออ่างออกเสียงว่าอ สระเอือออกเสียงว่าเอือ รวมกันเป็นอเอือ เอือ แล้วก็ไมตรีนะครับไมตรีอเอือเอือไมตรี เอื้อ นะครับออือเอือไม่ตีเอื้อ อ่ะก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับตัวสระเอือนักเรียนจะเห็นได้ว่าจะไม่มีคำที่มีความหมายในภาษาไทยนะครับ แต่เป็นเสียงที่เป็นสระเสียงสั้นที่มีอยู่ในภาษาไทยเนาะ อ่ะตัวต่อไป ตัวต่อไปคือสระเอือนะครับ สระเอือเป็นสระที่มี เสียงยาวนะครับ ก็จะผสมไปด้วยตัวสระเอ สระอือออ่าง นะครับ สามตัวนี้รวมกันเป็นสระเอือ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคำทั้งหมดห้าคำกันเลย คำที่หนึ่งมีตัว บอใบไม้ บอใบไม้ออกเสียงว่าบอ สระเอือออกเสียงว่าเอือรวมกันเป็นบอเอือ เบือ คำที่สอง คำที่สองมีตัว รอเรือ รอเรือออกเสียงว่ารอ สระเอือออกเสียงว่า เอือ รวมกันเป็นรอเอือ เรือ อ่ะตัวที่สาม ตัวที่สามมีตัวคอควาย คอควายออกเสียงว่าคอสระเอือออกเสียงว่าเอือ รวมกันเป็นคอเอือเครือ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่มีตัวสอเสือ สอเสือออกเสียงว่าสอ สระเอือออกเสียงว่าเอือ รวมกันเป็นสอเอือ เสือ ต่อไปตัวที่ห้ามีสองพยางค์นะครับ พยางค์ที่หนึ่งมีตัวมอม้า มอม้าออกเสียงว่ามอ สระ อะออกเสียงว่าอะ รวมกันเป็นมออะ มะ ทีนี้ไปดูพยางค์ที่สองพยางค์ที่สองมีตัวขอไข่ ขอไข่ออกเสียงว่าขอสระเอือออกเสียงว่า เอือ รวมกันเป็นขอเอือเขือ ทีนี้พยางค์ที่หนึ่งออกเสียงว่ามะ พยางค์ที่สองออกเสียงว่าเขือ รวมกันเป็น มะเขือ อ่ะสระเอือทั้งหมดห้าคำนะครับมีคำว่าเบื่อ เกือเผื่อเสือแล้วก็เอื้อ นะครับคัดมาสองบรรทัดนะครับทั้งหมดห้าคำ อ่ะต่อไปเป็นสระเอือมีทั้งหมดห้าคำอยู่สองบรรทัดก็คือมีคำว่าเบือ เรือเครือเสือแล้วก็มะเขือ นะครับอีกสองบรรทัด รวมทั้งหมดเป็นสี่บรรทัดนะครับ เสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิมเนาะ เข้าสู่ในช่วงที่สองช่วงของการเขียน เข้าสู่ในช่วงการเขียนนะครับวันนี้เรามีตัวงองูแล้วก็ตัววอแหวน เดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่ตัวงองูก่อนเนาะ ตัวงองูให้นักเรียนวาดหัววงกลมก่อน หัววาดหัววงกลมเต็มช่องนะครับเสร็จแล้วลากเส้นลงมา ลากเส้นลงมาเสร็จแล้วมาหยุดตรงที่เส้นล่างสุดนะครับ แล้วลากเส้นทะแยงขึ้นไปนะครับ ลากเส้นทะแยงขึ้นไป นักเรียนสังเกตว่าเส้นทะแยงตรงนี้นะครับมันจะเป็นครึ่งหนึ่งของมุมนะครับนักเรียนเห็นมุมไหม นี่นะครับตรงนี้จะเป็นเส้นล่างนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นของตัวอักษร มันจะทำมุมเป็นมุมฉากพอดีให้นักเรียนลากเป็นครึ่งหนึ่งเลย แบบนี้นะครับวาดเป็นครึ่งหนึ่งเลย อ่ะเสร็จแล้วมาหยุดตรงที่เส้นที่สาม หยุดตรงนี้นะเส้นที่สาม อ่ะก็เป็นอันเสร็จงองูเนาะ ต่อไปเป็นตัววอแหวน วอแหวนให้นักเรียนวาดหัววงกลมก่อนในช่อง ช่องนี้นะ ช่องที่สี่ วาดหัววงกลมเต็มช่องเสร็จแล้วลากเส้นขึ้น ลากเส้นขึ้นนะครับ พอมาถึงช่องที่หนึ่งให้นักเรียน วาดเส้นโค้งนะครับ วาดเส้นโค้งให้เต็มช่องเลย วาดเส้นโค้งแล้วก็มาหยุด นะครับตรงเส้นที่สองแบบนี้ อันนี้คือวอแหวนนะครับอย่าให้เลยไปในช่องที่สองนะ ก็มาหยุดตรงเส้นที่สองนี้นะครับ อ่ะโอเค งองูกับวอแหวนคัดมาอย่างละห้าตัวนะครับเสร็จแล้วส่งมาในไลน์ส่วนตัวเหมือนเดิม เนาะ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในช่วงการเขียนแล้วก็การอ่านนะครับนักเรียนอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็หมั่นฝึกฝนการอ่านหนังสือบ่อยๆนะครับ สำหรับภาษาไทยกับครูเกมในตอนที่สิบสี่ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ